หลังจากมั่นหมายกันมานานหลายปีนะคะ ก็ถึงเวลาค่ะที่นักแสดงหญิง Kristen Stewart นะคะกับแฟนสาวนักเขียนบทดิแลนเมเยอร์ได้ฤกษ์เข้าประตูวิวาห์ด้วยกันแล้วนะคะ โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่าทั้งคู่จูงมือเข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่าย ในร้านอาหารแห่งหนึ่งใน แอล เอ ค่ะท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนสนิทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ Kristen Stewart เนี่ยนะคะกับคู่หมั้นยังได้ไปจดทะเบียนสมรสกันที่ลอสแองเจลิสเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาด้วย Kristen Stewart กับแฟนสาวดิแลนเมเยอร์เนี่ยนะคะเริ่มคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ท่ามกลางการจับจ้องของสื่อมวลชนค่ะ โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะนักแสดงสาวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้มั่นหมายกับคนรักเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทั้งคู่ยังวางแผนที่จะมีลูกด้วยกันในอนาคตด้วยนะคะหลัง Kristen Stewart เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ เรียกว่านับว่าเป็นอีกคนบันเทิงที่สร้างแรงบันดาลใจแหละค่ะให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ซึ่งแม้นักแสดงหญิงจะยอมรับว่าชีวิตในวงการบันเทิงทำให้เธอรู้สึกอึดอัดไม่น้อย หากการที่เป็นตัวเองก็ทำให้รู้สึกสบายใจมากกว่านะคะ โดยที่ผ่านมาก็มักจะมีภาพหวานๆของเธอกับแฟนสาวออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่ทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันในที่สุดแล้วค่ะ